ท่านรองผู้อำนวยการด้านวิชาการหลักสูตรและการสอน ท่านวิทยากรทุกท่าน และท่านผู้ปกครองที่มาร่วมพิธีในวันนี้ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนที่น่ารักของครูและของอาจารย์ทุกๆคนนะคะ โครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนของเราตลอดระยะเวลา 2 ปีเต็ม คือตั้งแต่นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในวันนี้นับว่าเป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับทุกคน วันที่ทุกๆคนรอคอย คือนักเรียนทุกคนได้ผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการโครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษครบถ้วนแล้ว เป็นเวลา 2 ปีเต็ม ตลอดระยะเวลาที่เราได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียน เรามีโครงการต่างๆที่แสดงถึงการดูแลเอาใจใส่จากคณาจารย์ในโครงการ ต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความพร้อม มีการพัฒนาทั้งด้านสติปัญญาอารมณ์สังคมครบถ้วน โครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้จัดโครงการย่อยๆหลายโครงการมากมายในปีที่ผ่านมา โครงการแรก นักเรียนคงจำได้ว่าครั้งแรกที่นักเรียนผ่านเข้าโครงการนี้จากการทดสอบวัดระดับสติปัญญา ทุกคนรอคอยวันที่จะประกาศผล ว่าเราจะได้เข้าโครงการนี้หรือไม่ เมื่อนักเรียนได้รับผลของการทดสอบ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่าน ได้มาร่วมประชุมกันเป็นครั้งแรก กรรมการทุกท่านณที่นี้ ได้พยายามจัดกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องตามความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะ นับตั้งแต่โครงการแรกที่เราได้จัดให้ โครงการแรกนั้นก็คือโครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษตามแนวคิดทฤษฎีพหุปัญญาของระดับชั้นป.5 หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนเริ่มได้ศึกษาเรียนรู้และพบว่าตัวเองมีความต้องการพิเศษหรือมีความถนัดมีความสนใจในวิชาที่นักเรียนชอบ นักเรียนก็ได้เข้าโครงการที่2ในภาคปลายนะคะ โครงการที่2เรามีชื่อยาวมากเลย แต่ณที่นี้ก็จะขอพูดย่อๆว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ทางด้านการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของแต่ละบุคคล มีทั้งทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และนักเรียนก็ได้เรียนในวิชาที่ตนเองสนใจเป็นเวลาถึงปีครึ่ง จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นอกจากนี้เรายังมีโครงการที่พิเศษสุด สำหรับ นักเรียนที่ยังไม่อิ่ม พูดง่ายๆก็คือ อยากเรียนแต่อาจารย์ยังให้ไม่พอ นะคะ เราก็เลยริเริ่มจัดโครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ โดยพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทะลุไปจนถึงระดับชั้นมัธยม จะมีนักเรียนของเราส่วนหนึ่งที่อยู่ในโครงการคณิตศาสตร์มัธยม ซึ่งเราได้เรียนเชิญ อาจารย์โรงเรียนสาธิตมัธยมมาเป็นผู้สอนให้กับนักเรียนของเรา และเราก็ได้เรียนเชิญวิทยากรอาสาอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ปกครองมาช่วยดำเนินการสอนให้กับกลุ่มที่ 3 ของเราด้วย และยังมีอีกหนึ่งโครงการ ที่คณะกรรมการของเรามีความภาคภูมิใจ ที่จะกล่าวได้ว่า เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มภาคภูมิ และเราภูมิใจในนักเรียนของเราทุกๆคนที่ผ่านกระบวนการเรียนการสอนตรงนี้ จนกระทั่งถึงวันนี้ นั่นก็คือโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 หรือที่เราเรียกว่าโครงการ Smart Kids Smart Math ซึ่งเป็นโครงการใหม่ล่าสุด ที่เราได้คิดค้นขึ้น ในโครงการนี้ เราได้รับความเมตตาและความอนุเคราะห์จากท่านวิทยากร เพียงท่านเดียวนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพียงท่านเดียวที่ดูแลทั้งหลักสูตร และสอนให้กับเรา ในวันจันทร์และวันพุธ วิทยากรท่านนั้นก็คือท่านอาจารย์สุโนหิรัน ดิฉันอยากจะขอให้ทุกๆท่านปรบมือให้เกียรติกับอาจารย์ด้วย หลังจากกล่าวมาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าโครงการส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษได้ทำอะไรมากมายเหลือเกิน แต่มันก็ยังไม่หมดนะคะ คือเรารู้สึกว่าเราได้พยายามที่จะสอดส่องดูแลนักเรียนที่เราบอกว่าเป็นเด็กที่มีศักยภาพ มีความสามารถสูง นะคะ แต่เราก็ยังไม่พอใจคณะกรรมการของเราก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่า เราส่งเสริมนักเรียนทางด้าน IQ ใช่ไหมคะ แต่เราลืมนึกไปหรือเปล่าว่า เด็กที่มานั่งอยู่ตรงนี้ เป็นลูกๆของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ฉลาดล้ำเลิศ แต่ซนเหลือหลาย อาจารย์หลายท่านบอกกับเราว่า แม้กระทั่งวิทยากรที่นั่งอยู่ที่เป็นผู้สอนวิทยากรอาสาก็จะมาคุยกันให้ดิฉันฟังว่าเด็กของเราเนี่ย ทำไม ไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ไม่รับผิดชอบไม่มีระเบียบ ไม่อยู่นิ่ง ไม่รู้จักกาลเทศะ ดังนั้นจึงมีการประชุมกันว่าเราน่าจะเปิด วิชาพัฒนา EQ ขึ้นนะคะและนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ดิฉันได้ทำในปีนี้ ก็คือได้ทำ กิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนา EQ โดยเรียนเชิญท่านอาจารย์เพ็ญประภาเข็มแดง มาเป็นวิทยากรสอนในวิชานี้ แต่คาดว่าวันนี้อาจารย์คงจะไม่ได้มาร่วมพิธีเพราะว่า ติดขัดเรื่องอาจารย์อยู่ไกลนะคะ คงจะไม่สะดวกในการเดินทาง ทั้งหมดนี้ดิฉันคิดว่านักเรียนของเราถ้าตั้งใจที่จะเรียนรู้ และสนใจอย่างจริงจังย่อมได้รับประโยชน์จากโครงการของเราอย่างมากมาย และโครงการของเราจะ พยายามดำเนินกิจกรรมต่อไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดนี้ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการด้านวิชาการหลักสูตรและการสอนและรองผู้อำนวยการทุกฝ่าย และที่สำคัญคือคณะกรรมการทุกท่านณที่นี้ ที่ได้ช่วยให้กิจกรรมของโครงการได้ผ่านลุล่วงมาด้วยดีจนกระทั่งถึงวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่เป็นตัวอย่างให้กับครูได้ทดลองสอนได้จัดกิจกรรมหลายๆแบบ และได้เรียนรู้จากนักเรียนร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่เป็นวิทยากรอาสามาช่วยเปิดวิชาเลือกเสรีให้กับพวกเราทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่แปลกใหม่ และได้ความรู้จากวิทยากรโดยตรงซึ่งไม่สามารถจะหาที่อื่นได้อีกแล้ว ดิฉันขอให้ ทุกๆคนณที่นี้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจที่จะ เป็นเด็กดีแล้วก็ สืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์ทุกคน ที่มาจากคณะกรรมการของโครงการเด็กที่มีความสามารถพิเศษต่อไป ค่ะขอบคุณค่ะ